หลังปราบชาละวันได้นี่ชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนเยอะ
ไปตลาดมีคนขอถ่ายรูปอะไรกับเราไหม
มี เขาก็เรียกไฮโซไกล
ไฮโซไกลอ๋อ เรามีสตุ้งสตางค์แล้วเป็นคหบดีท่านเจ้าเมืองเขาให้มาเยอะไหม
ไม่อยากบอกเป็นตัวเลขอะ
แต่เห็นว่าได้ภรรยามาด้วย
ก็ไม่ได้อยากได้หรอก อยากได้ท่านเจ้าเมืองมากกว่า
หล่อเหนียวนั้น แล้วตะเภาแก้วหรือตะเภาทองครับ
วิมาลา เมียชาละวันไง น้องเป็นจระเข้นะเนี่ย แปลงร่างได้ ไม่กัดครับไม่กัด ไม่กัดครับ รับงานโชว์ครับ น้องเชื่องน้องเชื่อง พอลูกขึ้นได้ละค่ะ
แล้วก่อนมาปราบจระเข้เราทำอะไรมาก่อน
ขี่วินพี่
วินควายอะนะ
ก็เนี่ยก็ใส่เสื้อวินมา
อ๋อแล้วจะกลับไปขี่ไหม
ไม่ละ
เรามีเงินทองแล้วอะเนาะแล้วหลังจากนี้มีอาชีพมีความฝันอะไรที่เราอยากทำอยู่บ้างไหม
ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
โจรสลัดมันผิดกฎหมายสิมีอย่างอื่นที่เราอยากทำไหมครับ
อยากทำ SME ขายสลัดอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่ได้เรียนเรื่องธุรกิจมาดิ
โหลดแอปของสสวสินี่
สสวคืออะไรอะพี่
สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมส่งเสริม SME
แอปชื่ออะไรอะ
SME Connext แอปพลิเคชันจากสสวเพื่อ SME ทุกท่าน รวบรวมข่าวสารความรู้กิจกรรมแอปเดียวครบทุกบริการ
ว่าแต่มีอะไรบ้างอ่ะ
มี SME วันบริการข่าวสารจากทุกหน่วยงานสนับสนุน SME เช่นเจ้าเมืองพิจิตรเขาก็ประกาศในนี้จับจระเข้ทีมีรางวัลให้ด้วย มีไทย SME GP ให้เมื่อจัดซื้อจัดจ้างกับหน่วยงานรัฐใดๆ SME มีแต้มต่อเมื่อต้องแข่งกับเจ้าใหญ่เสนอราคาเท่ากัน SME ได้งานไป มี BDS สนับสนุนค่าใช้จ่ายเพื่อพัฒนาธุรกิจในส่วนที่รัฐช่วยได้ช่วยจ่ายเกินครึ่งลดภาระได้สบายเช่นจะจดอย.ช่วยจ่ายได้สบาย มี SME Academy 365 แหล่งรวมหลักสูตรความรู้ต่างๆนานาช่วยเพิ่มความรู้ในการทำการค้าเรียนฟรีออนไลน์ได้ตลอดเวลา มี SME Coach ให้คำปรึกษาธุรกิจแบบตรงจุดช่วยแก้ปัญหาเช่นแบรนด์ไกรทองขยายอะไรดีนะ
ทำครีมว่านหางทำแบรนด์เสื้อผ้า
และมีระบบส่งต่อ SME กับหน่วยงานส่งเสริม SME ในพื้นที่แต่ต้องลงทะเบียน SME 1 ID รหัสเดียวเชื่อมต่อภาครัฐได้ง่ายดี สสว หน่วยงานส่งเสริม SME ติดขัดตรงไหนอยากให้ลองปรึกษาเขานะจ๊ะเขาอยากช่วยจริงๆ